โตน้ำไหล
นะครับติดตั้ง
เลือด
เรียบร้อยนะครับ บ้าน
น้ำโตลงไป
โศกน้ำขุ่น
ลังสูงนี่
นะครับ
เป็นดอก10คนมาถมซอยกันนะโตนสูงอะ
อำเภอ แก้ง
น้ำโตนสูง
สนามนางนะครับ จังหวัดนครราชสีมา
คือทางนี้มันไหลลงอะลูก ไหลดินโฟงออกพูดแล้ว
นะครับ อันนี้เป็นต่อเติมระบบเก่าของลูกค้า
ดินมันล้มนี่ฟงออกโอ้ย
นะครับ
พ้นมือนึงอย่าเบิดอ่ะ
เดิมใช้อินเวอร์เตอร์ไฮบริดอยู่นะครับ
บ่ค่อยเต็มโศกนั่น จะสร้างกันน้ำบ่อยู่หรอก
แต่ตอนนี้ใช้งานไม่ได้ นะครับ ติดตั้งตัวใหม่เข้าไปนะครับเป็น
น้ำ บ้านนาดีใจนี่ผู้ใดขี้ข้านยางเลาะนี่
ตู้
โตนโศกบ่นี่
ประกอบเสร็จนะครับ
พูดเลยพูดเลย
เป็นงาน
ข้าไปเครื่องต้นแบบนี้
น้ำมามันขาดได้แล้วสูขาดโตทะเบง
ประกอบ นะครับ
ต้อง
อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ
มีทอเพียง
ก็จะ มีเบรกเกอร์ชาร์จแบต
ท่านเราไม่รวย น้าเอากันหาเราขายหนีมาเย็น
เบรกเกอร์ควบคุม การชาร์จ และอินเวอร์เตอร์นะครับ เบรกเกอร์จ่ายโหลด AC ตอนนี้ปิดระบบชาร์จอยู่นะครับ
พ่วง เป็นที่เราหลังอยู่ได้
ปิดระบบชาร์จอยู่ นะครับ
เป็นเบิดตกยางเลาะ
ติดตั้งเมื่อวันที่ 25 เดือน 10ปี 63 นะครับ
เพราะว่าน้ำมันไหล
อันนี้คำแนะนำในการเปิดระบบ
พออยู่หันฝ่าคนบอกพอเพียงน้ำมันระบายออกแล่นรถอย่างนี้
นะครับส่วน
ออกเขาไปยัง
การเปิดปิดนะครับ จะมีอยู่ 2 โหมด
บ่ได้
นะครับ
ไปเอาหน้า ขามอยู่นี่เลยโอ้
โหมดที่1นะครับ เป็นโหมดที่
100 200 ปีบ่เต็มหมด
standard นะครับ standard ของอินเวอร์เตอร์คือจะใช้ไฟจากแบตเตอรี่ นะครับ เฉลี่ย ต่ำกว่า
แค่ออก
20 โวลต์นะครับอินเวอร์เตอร์จะตัดการทำงาน
อยู่
นะครับ 20 โวลต์หาร 2 ก็เฉลี่ยลูกละ 10 นะครับ ซึ่งจะทำให้แบตเตอรี่มีการจ่ายประจุลึก นะครับ ส่วนโหมดที่2นะครับ ตัวนี้จะ ทำให้อินเวอร์เตอร์นะครับ มีการดึงไฟจาก แบตเตอรี่นะครับ ต่ำกว่า 22 โวลต์นะครับ อินเวอร์เตอร์ก็จะหยุดการทำงานนะครับ 22 โวลต์ถ้าหาร 2 ก็เฉลี่ยลูกละ 11 โวลต์นะครับ ก็จะตัดการทำงาน นะครับ แล้วก็จะเป็นปิด อันนี้ก็จะเป็น USB charger สำหรับชาร์จมือถือ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ 24 โวลต์ 120 แอมป์ 6 ลูกนะครับ แผ่นโซลาร์เซลล์
นั่งสร้างเขาขึ้นไลฟ์สดอยู่
<laughs> เน็ตบอดีครับ <laughs> ตัวนี้จะ ใช้ 340 วัตต์ 2 แผ่นนะครับ บวกกับของเดิมลูกค้า นะครับ บวกกับของเดิมลูกค้าเป็นโพลี 300 วัตต์ นะครับ แผ่นตัวนี้ติดตั้งได้ 2 ปีนะครับ แผ่นเกิดรอยหอยทากแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นทั่วทั้งแผ่นเลย นี่นะครับ อายุงาน 2 ปีนะครับเนี่ยครับ รอยหอยทาก อันนั้นคือแผ่นใหม่ 340 วัตต์ นะครับ อันนี้ก็รอดูหลัง 2 ปีนะครับ ว่าแผ่นของเราจะ เป็นรอยหอยทากหรือเปล่านะครับ นี่คือบรรยากาศโดย ติดตั้งเสร็จก็เกือบ 5 โมงเย็นแล้วครับ ถึงหน้างานก็เกือบ 5 โมง นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ